สวัสดีครับ จาก ท่านคณะกรรมการและก็ผู้นำเสนอผลงานทุกท่านครับ <coughs> ครับผมในนามของ ส่วนนโยบายแล้วก็สนับสนุนด้านเทคโนโลยีสารสนเทศของสตสครับ จะมานำเสนอผลงาน Kanban Board นะครับ จะเป็นกระบวนงานการฝ่ายเลขานุการของคณะกรรมการคอมพิวเตอร์ของกระทรวงการคลังครับ ใน ขอเริ่มที่ความสอดคล้องด้าน ยุทธศาสตร์ของกระทรวงการคลังนะครับ อันดับแรกก็คือยุทธศาสตร์ที่สองครับ การเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการงานของ สำนักงานปลัดกระทรวงการคลังครับ แล้วก็ สอดคล้องกับแผนขับเคลื่อนเศรษฐกิจกระทรวงการคลังสู่การเป็นกระทรวงการคลังดิจิทัลหรือ Digital เอ็ม โอ เอฟ ครับ ในยุทธศาสตร์ยุทธศาสตร์ที่สองก็คือการยกระดับกระบวนการทำงานด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล สอดคล้องกับภารกิจของศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารครับ การกำกับดูแลประสานงานแล้วก็พิจารณาอนุมัติโครงการ งบประมาณด้านดิจิทัลของทุกส่วนราชการในสังกัดกระทรวงการคลังครับ ในส่วนของกลุ่มเป้าหมายครับ อันดับแรกก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ในส่วนนโยบายและสนับสนุนด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารครับ อันดับที่สองก็จะเป็นผู้อำนวยการของศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร อันดับที่สามก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านระบบเทคโนโลยีสารสนเทศคอมพิวเตอร์และเครือข่ายครับ อันดับที่สี่ก็จะเป็นหน่วยงานเจ้าของโครงการครับ ครับที่ที่มาของผลงานนะครับ ก็คือปัจจุบันนี้ครับกระบวนการทำงานของฝ่ายเลขานุการคือคณะกรรมการคอมพิวเตอร์ของกระทรวงการคลังเนี่ยครับ มีหน้าที่ที่ต้องดำเนินการตรวจสอบกลั่นกรองเอกสารโครงการนะครับ เพื่อเสนอให้คณะอนุกรรมการ คณะทำงาน แล้วก็คณะกรรมการของคอมพิวเตอร์กระทรวงการคลังเนี่ยพิจารณาให้ความเห็นชอบ หลังจากนั้นนะครับเมื่อโครงการเนี่ยได้รับความเห็นชอบแล้วเนี่ยก็จะ นำเสนอ เข้าสู่กระบวนการการทำเอกสาร ครับแล้วก็เสนอให้ผู้มีอำนาจลงนามแจ้งผล ให้หน่วยงานเจ้าของโครงการรับทราบครับ จากสภาพปัญหานะครับ ในในแต่ละปีครับในแต่ละปีงบประมาณเนี่ยจะมีหน่วยงานเนี่ยที่เสนอโครงการที่จะจัดทำด้านเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ย มาเฉลี่ยต่อปีเนี่ย สี่สิบถึงห้าสิบ โครงการนะครับอาจจะทำให้เกิดความผิดพลาดในการประสานงานครับแล้วก็ ด้วยระยะเวลาในการพิจารณาแต่ละโครงการเนี่ย จะมีการสิ้นสุดและเริ่มต้นเนี่ยไม่พร้อมเพรียงกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือปัญหาการสื่อสารระหว่างเจ้าหน้าที่เอง เจ้าหน้าที่ในส่วนเอง ระหว่างเจ้าหน้าที่กับ ผู้บังคับบัญชาเองอ่ะอาจจะสื่อสารไม่ตรงกันนะครับ เพราะว่าด้วยด้วยจำนวนโครงการที่เข้ามาเป็นจำนวนมากครับ
ครับผมสำหรับแนวคิดและรูปแบบของนวัตกรรมนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยครับ เราจะ work from home หรือ work from anywhere หรือว่าเราก็ต้องกลับเข้ามาในออฟฟิศเพื่อทำงานต่อไป แต่ เรามักจะหาเครื่องมือครับที่ช่วยให้การทำงานของเราเนี่ยครับไหลลื่นได้อย่าง มีประสิทธิภาพนะครับ ตลอดจน การทำงานของเราทำงานได้ทุกที่ทุกเวลาทุกสถานการณ์นะครับ แม้ว่าเราจะอยู่คนละที่คนละเวลากัน เราก็จะรู้เห็นภาพรวมของ งานได้อย่างรวดเร็วนะครับ ในที่นี้เราจะ มีเครื่องมือที่เรียกว่า Kanban Board นะครับ จะเป็น Kanban นี่เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ ที่แปลว่าการ์ดนะครับ โดยเกิดขึ้นในบริษัทโตโยต้าครับ เขาจะแบ่ง หน้า phase นะครับเป็นทั้งหมด สาม phase จะมี to do doing done นะครับ แล้วก็จะเอา Post it เนี่ยนะครับ หรือ Kanban หรือการ์ดเนี่ยครับไปติดว่างานตรงนี้จะไปถึงขั้นตอนไหนแล้ว โดยเราสามารถ นำมาประยุกต์ กับกระบวนการของเราได้นะครับ สามารถเพิ่มเติมเฟสต่างๆ เข้าไปได้นะครับ โดย ใน ปัจจุบันเนี่ยครับเพื่อก้าวเข้าสู่สนามของ Digital Transformation นะครับ ก็จะมีตัว Project Management Software นะครับซอฟชื่อ Software Trello นะครับ จะเป็นโปรแกรมที่ใช้งานง่ายนะครับ โดยนำแนวคิดของ Kanban Board เนี่ยครับมาใช้ สามารถเพิ่ม เฟสต่างๆ ได้ตามกระบวนการที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ในการ์ดนั้นอาจจะมี add ไฟล์กำหนด deadline กำหนดผู้ใช้งานหรือว่าโต้ตอบกันในการ์ดได้นะครับ โดยแนวคิดของเราเนี่ยครับ เราก็จะนำมา ประยุกต์ใช้ เนี่ยครับ อันนี้จะเป็นสมมติเป็นสรรพากรก็จะลำดับโครงการชื่อโครงการอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเราก็จะนำมาติดที่บอร์ดว่า ใน บอร์ดของเราเนี่ยครับ ปัจจุบันอ่ะโครงการนั้นรับเอกสารเข้ามาผ่านคณะอนุผ่านคคเสนอปลัดหรือยังไงนะครับ แล้วก็ เราได้นำแนวคิดตัวนี้ครับมาประยุกต์เข้ากับซอฟต์แวร์ Trello โดย ก็ จะ อิงจากบอร์ดทางกายภาพเลยครับ เข้ามาในด้านซอฟต์แวร์ของ Trello นะครับ แล้วก็สามารถเพิ่มตัว การ์ดได้ว่าแต่ละการ์ดเนี่ยครับ เรารับเอกสารแล้วเราผ่านอนุแล้ว เรา มีไฟล์แนบแล้วหรือว่า หน่วยงานหน่วยงานนั้นต้องแก้ไขอะไรนะครับ และใน ต่อไป
ครับสำหรับผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงนะครับ เมื่อมีการสอบถามถึงความคืบหน้าของเอกสารนะครับ เจ้าที่สสส สามารถดูได้ที่บอร์ดกายภาพ หรือบอร์ดในซอฟต์แวร์ Trello Trello ได้เลยครับ และแจ้งความคืบหน้าให้กับหน่วยงานนั้นๆทราบได้อย่างรวดเร็วครับ
ครับสำหรับการต่อยอดแนวคิดนะครับ เราตอนแรกเราเก็บไฟล์ข้อมูลเก็บ Database เนี่ยครับเป็นไฟล์ Microsoft Excel นะครับ เราก็นำมา วิเคราะห์ผ่าน Microsoft Power บี ไอ นะครับ จะให้ผู้บริหารเนี่ยครับรู้ว่าในแต่ละปีนะครับ แต่ละหน่วยงานมีของงบมาเท่าไหร่ มี กี่โครงการนะครับ แล้วก็แต่ละโครงการเนี่ยได้งบไปกี่เปอร์เซ็นต์จากงบประมาณในปีนั้นๆครับผม แล้วก็เป็นตัวชี้วัดความสำเร็จนะครับ ก็จะเป็นร้อยละของการทำหนังสือแจ้งเจ้าของโครงการนะครับ ประโยชน์หรือผลตอบแทนก็จะมองภาพรวมได้ทั้งหมดเลยนะครับ ว่าโครงการนี้นะครับผ่านไปถึงไหนแล้ว แล้วก็ กำลังรอ พิจารณาต่อไปหรือว่าผ่านการอนุมัติแล้วกลับไปแก้ไขได้ยังไงนะครับ ข้อสองก็จะทำความเข้าใจการสื่อสารที่ชัดเจนถูกต้องตรงกันทั้ง คณะกรรมการคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วสามทราบถึงความ คืบหน้าของงานนะครับ แล้วก็แจ้งกับ หน่วยงานได้อย่างชัดเจนเมื่อเขาถามว่าโครงการเขาไปถึงไหนแล้วทำไมถึงติดขัดอยู่ขั้นนี้นะครับ ครับผมก็ค่าใช้จ่ายนะครับจะเป็น เสียที่บอร์ดกายภาพครับ เพราะว่าเราซื้อโพสต์อิทซื้อปากกามานะครับ แล้วก็ข้อเสนอแนะในการต่อยอดก็จะเป็นการประยุกต์ใช้นะครับ ภายในหน่วยงานอื่นๆ แล้วก็เผยแพร่กระบวนการนี้ครับ เพื่อปรับใช้ในการลด เวลาแล้วก็ลดขั้นตอนในการทำงานครับ ครับ
อืมเรียนเชิญคณะกรรมการครับ
เรียบหมดแล้วครับ
นะ คำถามเดียวกันเลยครับว่า ในอนาคตเนี่ยต่อไปบอร์ดกายภาพยังยังยังจำเป็นอยู่ไหมคือถ้าเรามีบอร์ดทางด้านซอฟต์แวร์แล้วเนี่ย
ครับ
ต่อไปเรามีแค่บอร์ดซอฟต์แวร์ได้ไหมไม่ต้องมีบอร์ดกายภาพได้ไหมหรือยังต้องมีทั้งสองทั้งสองคู่ขนาน
ได้
คือณปัจจุบันนะครับ คือเรา เลิกเลิกในการบอร์ดกายภาพแล้ว
เอาเลิกไปแล้ว
เพราะ เพราะใช่ครับเพราะในในนามของเราเป็นศูนย์เทคโนโลยี แต่เรายังมาทำในในนามของบอร์ดกายภาพเนี่ยมันก็ดูขัดแย้งกับภาพรวมของเราอยู่แล้ว ก็เลยก็เลยพัฒนาต่อยอดไปให้มันเป็นให้ไปอยู่ในรูปแบบของดิจิตอลเพื่อให้หน่วยงานอื่นเนี่ยสามารถเข้ามาค้นหาได้ครับ
คำถามที่สองก็คือว่า ไอ้ตัว Kanban ที่น้องพูดเนี่ย
ครับ
เออมันมีเงินนอกกับเงินเงินในงบประมาณเงินนอกเนี่ยจะ delay ได้บ้างแต่เงินในเนี่ยมันจะมี deadline เป๊ะๆคำถามคือว่า
ใช่ ใช่
ตัวที่น้องเสนอเนี่ยสามารถจัดระบบคิวได้ไหมว่า อย่างของหน่วยงานเนี่ยถ้าเป็นเงินนอกเนี่ยอาจจะเข้ามาหลังจากเงินในให้เรียบร้อยเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าหน่วยงานพี่เงินนอกเสร็จละ
ใช่ ใช่
จะมาแทรกคิวเนี่ย มันก็อาจจะไม่ไม่ไม่อยู่ในระบบคิว priority แรกๆ หรือน้องคิดว่ามันก็สามารถ first come first serve ใครมาก่อนเข้าก่อน มันจะจัดระบบยังไง ถ้าถ้าเงินนอกเงินในเข้ามาใช้ใช้ใช้บอร์ดตัวเนี้ยเป็นตัวจัดระบบจับคิวได้ไหม
จริงๆจริงๆสภาพปัญหาณปัจจุบันตอนนี้ที่ที่ผมประสบอยู่นะครับคือผมจะไม่ทราบจำนวนโครงการที่เป็นของเงินงบประมาณในแต่ละกรมในสังกัดนะครับ เรามีหนังสือทวงถามไปครับเมื่อถึงในหน้าการของงบประมาณนะครับ ให้กรมเนี่ยเร่งดำเนินการส่งโครงการเข้ามาแต่กรมก็จะส่งเข้ามา ใกล้ๆกับช่วงพิจารณาใกล้ๆจะปิดกับช่วงพิจารณางบประมาณและมันก็เลยทำให้เกิดสภาพปัญหาว่าคณะกรรมการทุกท่านเขาก็ต้องเร่งการพิจารณา ใช่ครับมันก็เลยเป็นปัญหาอย่างนี้ครับณปัจจุบันที่ที่ประสบปัญหาอยู่ไอ้เรื่องการจัดคิวผมว่าไม่ไม่ไม่น่ามีประเด็นอะไรสำคัญมากมายเพียงแต่ว่าถ้ากรมเขาไม่ส่งเข้ามาใน ในระยะเวลาที่เรากำหนดให้เนี่ย ทุกอย่างมันก็จะเลื่อนออกไปหมด ทำให้กรมก็ มีปัญหาเองตัวคณะกรรมการก็ต้องรีบเร่งในการพิจารณาก็อาจจะเกิดข้อผิดพลาดในบางครั้งนะครับ
แสดงว่า Kanban ไม่ได้ตอบโจทย์ ถูกไหมเพราะอันนี้อันนี้อันนี้มันคือที่เราเมื่อกี้เราคุยกันคือมันอยู่นอกกระดานนี้ถูกไหม
จริงๆ ใช่ครับแล้วแล้วมันก็จะมีปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อกรมโทรมาสอบถามเนี่ยครับ
ถูกไหม
คือ ในฝ่ายเนี่ย บางท่านที่ไม่ได้หน้าที่รับผิดชอบก็จะไม่สามารถตอบตอบคำถามในส่วนนี้ได้คือเราไม่สามารถสื่อสารในส่วนเราให้ทุกคนรับทราบหน้าที่ของทุกคนได้เลยครับ คือทุกคนอ้าวคนนี้ไม่มาก็ตอบไม่ได้ มันก็จะกลายเป็นปัญหาอย่างนี้
แต่อันเนี้ยแต่ตัว Kanban ตัวนี้คือตอบโจทย์ถูกไหม
ใช่ครับ
ครับ
ก็คือพูดง่ายว่าคนที่
คุณสามารถไปเสิร์ชดูได้เลย
อ่าเพราะคนที่ input ก็คือเราเองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดหน่วยแต่ละกรมส่งมาเนี่ยเราก็เอามาแปะมันก็คือ to do และถูกไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
step มันยังไม่ได้ไปเพราะทุกคนก็เปิดพี่อธิบายถูกไหมก็ทุกคนก็เปิดอันนี้มาดูได้ในศูนย์ว่าโอเคตอนนี้อยู่ในสถานะไหนเราก็ตอบเขาได้
ใช่
ใช่
แต่การที่จะเอาข้อมูลเข้ามาในเนี้ยอยู่นอกเหนือการควบคุมของเราอยู่ที่ส่วนราชการจะต้องส่งเข้ามาให้ทันตามเวลาถูกไหม
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ที่ท่านอธิบดีถามมาสักครู่ก็คือว่าสุดท้ายคือตอนนั้นเรายังคุมไม่ได้แต่เนี้ยมาช่วยในการติดตามกับการที่จะประสานงานกับเขาถ้าเราไม่อยู่ใครอยู่สักคนหนึ่งก็สามารถจะดูจากบอร์ดเนี่ยแล้วไปแจ้ง
ใช่
ท่าน
ใช่
ผอ.โดนถามก็ผอ.ก็ดูจากตรงนี้เพื่อจะไปตอบผู้บริหารได้ว่าอ๋อเนี่ยก็โครงการท่านยังค้างอยู่ตรงนี้เลยยังไปไม่ถึงไหนถูกไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ
นั้น
ค่ะ
อันที่พี่ติ๊นนิดหนึ่งก็คือว่าคอมเมนต์นิดหนึ่งก็คือถ้าอย่างเงี้ยที่เมื่อกี้น้องบอกเนี่ยเพราะกรรมการดูแล้วก็งงว่าตกลงเอ๊ะมีค่าใช้จ่ายเป็นกระดาษเอ๊ะแล้วทำไมสุดท้ายมันเป็นตัวเนี้ยไม่มีเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ตรงที่เสนอมาในหนังสือที่เขียนว่าเป็นงบประมาณเนี่ยต้องมีค่ากระดาษค่ายี่สิบบาทค่าปากกาจริงๆแล้วถ้างั้นก็ไม่ต้องมีเพราะสุดท้ายแล้วหนูจะขายโครงการคือขายขายตัวโครงไอ้
ค่ะ อ๋อ
Trello ตัวนี้ใช่เพราะฉะนั้น
ซอฟต์แวร์ ใช่ค่ะ
งบประมาณก็ไม่มีถ้างั้นต้องเขียนอย่างนั้น
ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
จริงๆ แล้วสิ่งที่น้อง
ครับ
คือสิ่งที่นำเสนอคือตอบโจทย์ของน้องที่ต้องการในเชิงที่ว่าการบริหารของฝ่ายเลขานุการ
ใช่ครับ
ซึ่งตามชื่อโครงการอยู่แล้วถูกไหมคะ ก็เป็นโครงการที่มีประโยชน์นะ
ใช่
เพียงแต่ว่า เอ่อ ไอ้เรื่องที่มันมันขัดแย้งกันเมื่อสักครู่สี่สิบบาทนะคะ จริงๆน้องอาจจะตอบคำตอบมาว่าว่าเลิกใช้แล้วต่อเมื่อกรรมการถามนั่นแหละ คิดว่าอย่างนั้นมากกว่า เพราะอาจจะไปติดระบบของญี่ปุ่นที่ว่าในโรงงานถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
ว่าดูว่าดันอะไรก็แล้วแต่ถูกไหมฮะประมาณอยู่ตรงนั้นไม่เป็นไรค่ะ
ใช่
ขอบคุณนะคะ ก็เป็นโครงการที่เป็นประโยชน์
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ